ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าอากาศหนาวเย็นอยู่เหมือนเดิมบ้านของคุณแม่ค่ะ อากาศหนาวอยู่ค่ะตอนเช้ามาเย็นหมอกเยอะมากเลยค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากก็คือลายสาเกตนะคะสาเกตนครค่ะผ้าสี่ตะกอทอมือค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะลายสาเกตนครค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสาเกตนครค่ะเป็นงานฝากขายราคา 1,900 บาทนะคะ ค่ะสาเกตนะคะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสีเขียวค่ะเป็นสีเขียวยอดตองนะคะ ค่ะสาเกตนครค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ 1,900 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะลายสาเกตนครค่ะเขียวยอดตองค่ะ ผืนนี้ค่ะเป็นรหัส9นะคะ ค่ะรหัส9นี่ค่ะไอสีค่ะ สีม่วงค่ะ ค่ะม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะรหัส9ค่ะม่วงดอกมะเขือค่ะลายสาเกตนี้จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะคะค่ะเป็นผ้าสีตะกอทอมือค่ะแต่ว่าเพียงแต่แตกต่างแต่สีนะคะ ค่ะสีนี้ค่ะสีม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะค่ะอย่าลืมกดติดตามให้คุณแม่เด้อค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่เด้อค่ะค่ะนี่เรียกว่าลายสาเกตนครค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนก็บอกค่ะลายนี้ค่ะลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะลายสาเกตนี่ค่ะจะเป็นลายเดียวกันทั้งหมดทุกผืนนะคะแต่เพียงแต่แตกต่างแต่ว่าสีค่ะค่ะท่านชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะสีนั้นก็คือสีม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สีฟ้าค่ะค่ะ ค่ะฟ้าใสค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ สีตะกอที่มองเห็นเป็นเส้นๆนะคะยกขีดนะคะ ค่ะขาวเส้นๆนะคะเป็นผ้ายกขีดสีตะกอค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะเป็นสีอันนี้ค่ะสีฟ้าค่ะสีฟ้าใสนะคะ อันนี้ค่ะเป็น ค่ะอาบน้ำยาเย็บริมเรียบร้อยค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ อันนี้ค่ะออกแดงนะคะ ค่ะแดงคลั่งค่ะ ค่ะลายเป็นลายเดียวกันนะคะลายสาเกตนครนะคะแต่เพียงแต่ต่างเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งนะคะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าค่ะผ้าลายสาเกตสาเกตนครค่ะงานเพื่อนบ้านฝากขายนะคะหน้ากี่จะอยู่ที่ 2,000 กว่านะคะผ้าพวกนี้ค่ะค่ะเป็นผ้าเพื่อนบ้านฝากขายค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้สีแดงคลั่งนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกนะคะค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะงานสาเกตนครค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะอันนี้ค่ะเรียกว่าสีค่ะสีเทานะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสีเทาค่ะ เทานกพิราบนะคะผืนนี้นะคะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะออกเป็นโทนสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะเป็นลายสาเกตนครนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะลายประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าลายโฮนลายประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะลายสาเกตเป็นลายประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะประจำพื้นเมืองค่ะเป็นลายพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้เทานกพิราบค่ะ ค่ะเป็นสีเทานกพิราบนะคะ ค่ะราคา 1,900 บาทสีนี้ออกโทนสีปูนแห้งนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสีปูนแห้งค่ะ ค่ะ 1,900 บาทนะคะ ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นสีคล้ายๆสีปูนแห้งนั่นแหละค่ะออกปูนแห้งอมชมพูนิดหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,900 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะสีปูนแห้งค่ะ ปูนแห้งพัดเทลค่ะสีนี้ค่ะ ค่ะชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดตามที่ลูกค้าสั่งมานะคะ ค่ะคุณแม่จัดของตรงปกนะคะ ค่ะที่คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าดูชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะช่องของคุณแม่เป็นช่อง YouTube นะคะ ค่ะนี่ค่ะอยู่ที่ค่ะสีนี้ เป็นสีม่วงชมพูนะคะรหัสสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะม่วงชมพูค่ะ1,800 1,900 บาทนะคะ ค่ะลายสาเกตค่ะสาเกตนครนะคะผืนนี้ค่ะม่วงชมพูค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ1,900 บาทค่ะ ค่ะลายสาเกตค่ะสาเกตนครนะคะ ค่ะ1,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะเป็นลายสาเกตนะคะ ค่ะผืนนี้ รหัส3ค่ะ ออกชมพูนะคะ ค่ะชมพูหวานแหววค่ะ1,900 บาทค่ะ ค่ะสาเกตนครค่ะ1,900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ1,900 บาทค่ะ ค่ะ1,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,900 บาทนะคะ ชมพูค่ะ
มันก็บ่เห่าแหม
ค่ะนี่ก็สีอันนี้ออกโทนสีแดงแดงคลั่งค่ะ ค่ะ1,900 บาทนะคะรหัส9นะไอรหัส2ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,900 บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายค่ะลายสาเกตนะคะสาเกตนครค่ะ ค่ะ1,900 บาทค่ะอันนี้ม่วงชมพูนะคะม่วงชมพูเข้มนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ1,900 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ1,900 บาทนะคะ อันนี้สีนี้ค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ รหัส1ค่ะ เม็ดมะขามค่ะ 1,900 บาทค่ะ สาเกตนครค่ะ 1,900 บาทนะคะ เป็นผ้าสีตะกอเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ 1,900 บาทค่ะ อันนี้สีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เม็ดมะขามค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ